เจ้าชายโลกิผู้ชั่วร้ายผู้แย่งชิงพลังผลปีศาจในตำนานจากพ่อของตนเองซึ่งแน่นอนว่าหากเขานั้นหลุดมาได้ก็จะสู่จุดจบของโลกใบนี้สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งและก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับเรียกได้ว่าในตอนล่าสุดที่ผ่านมานี้นะครับก็คงจะไม่มีอะไรนะครับที่มันไฮสุดๆผู้คนนั้นตื่นเต้นสุดๆแล้วคงจะหนีไม่พ้นการเปิดตัวแบบเต็มๆเสียทีนะครับของเจ้าชายโลกินะครับเพราะพวกเรานั้นก็เฝ้ารอมาอย่างยาวนานเลยเนาะกับการเปิดตัวเจ้าชายโลกิเพราะจริงๆแล้วเรื่องราวของเจ้าชายโลกินั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้เพิ่งมีนะครับในตอนล่าสุด 1130 เรื่องราวของเจ้าชายโลกินั้นเนี่ยมันถูกเกริ่นนะฮะมาอย่างยาวนานแล้วนะครับตั้งแต่เรื่องราวของลอล่าเลยคือได้ผมสรุปรวบรัดแบบง่ายๆเลยเนี่ยเราได้รู้นะครับว่าเจ้าชายโลกินั้นเนี่ยก็เคยเกือบแต่งงานและกันกับลอล่าเป็นเพราะว่าแม่ใหญ่บิ๊กมัมที่นอกจากมากผัวมากลูกแล้วนะครับก็พยายามและการเอาลูกๆของตัวเองนั้นเนี่ยไปสานสัมพันธ์นะครับกับเผ่าพันธุ์ต่างๆและต้องการมากๆเลยในการสานสัมพันธ์นะครับกับเผ่าพันธุ์คนยักษ์เพราะว่าในอดีตนะครับบิ๊กมัมเนี่ยตอนสมัยเด็กๆนั้นเคยไปสร้างเรื่องสร้างราวนะครับที่อาณาจักรคนยักษ์เลยทำให้สัมพันธ์ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับก็เลยส่งลอล่าไปในการไปแต่งงานแต่ปรากฏว่าในตอนนั้นลอล่าเนี่ยก็ไม่อยากจะแต่งงานไงก็เลยทำให้เกิดความบาดหมางกันเกิดขึ้นเพิ่มเติมขึ้นไปอีกของระหว่างเผ่าคนยักษ์นะครับแล้วก็4จักรพรรดิอย่างบิ๊กมัมนะครับเลยทำให้มันก็เลยหยุดไปนะครับสำหรับโครงการการเกี่ยวสัมพันธ์กันระหว่าง2เผ่าพันธุ์นี้นะครับซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่จบไปเนาะแต่ในท้ายที่สุดแล้วนะครับเราก็ยังไม่รู้นะครับว่าหน้าตานะครับของทางด้านเจ้าชายโลกินั้นเป็นอย่างไรรู้เพียงแค่ว่าไม่ค่อยเท่สักเท่าไหร่นะจากเงานะครับแต่ผมเคยพูดไปหลายๆครั้งแล้วแหละว่าเรานั้นอย่าไปเชื่อนะครับในเงานะครับของวันพีซว่ามันจะเป๊ะบ้านโป่งอย่างที่พวกเราคิดนะครับเพราะว่ามันมีเหตุการณ์หลายครั้งแล้วนะครับตั้งแต่4จักรพรรดิบิ๊กมัมไคโดก็ไม่ตรงจึงทำให้นะครับเจ้าชายโลกิที่มาเงาแบบนี้เนี่ยผมก็มองตั้งแต่แรกแล้วว่าก็ไม่น่าจะตรงอะไรขนาดนั้นหรอกครับซึ่งในท้ายที่สุดแล้วการปรากฏตัวขึ้นของเจ้าชายโลกินั้นสำหรับผมมองว่าโคตรเท่เลยนะครับโอเคบางคนจะมองว่าไม่เท่ก็ได้บางคนอาจจะมองว่านะครับก็เฉยๆนะครับสำหรับผมมองว่ามันเท่ดีนะในฐานะการเปิดตัวมาตัวละครที่โคตรจะสำคัญของเรื่องเลยอย่างเจ้าชายโลกิซึ่งจริงแล้วนะครับถ้ามองจากตรงนี้ถามว่าเจ้าชายโลกินะเนี่ยออกแนวคนดีหรือว่าคนเลวนะครับถ้ามองจากมุมตรงๆตรงนี้จากที่เราอ่านในตอนนี้นะครับก็มองดูว่านะครับก็ไม่ใช่คนดีสักเท่าไหร่หรอกเป็นเพราะว่านะครับเจ้าชายโลกินั้นเนี่ยได้รับการขนานนามนะครับจากคนของเผ่าพันธุ์ตนเองเลยว่าเป็นความอับอายนะครับแห่งเอลบาฟเป็นเพราะว่าเจ้าชายโลกินั้นได้ทำการสังหารนะครับพ่อของตนเองนะครับเพื่อต้องการแย่งชิงผลปีศาจในตำนานนะครับที่เป็นเหมือนว่าผลปีศาจที่สืบทอดกันมาในราชวงศ์ของตนเองก็คือราชวงศ์แห่งเอลบาฟซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าใครติดตามวันพีชก็จะทราบแหละครับว่าพลังผลปีศาจนั้นเนี่ยสมมติถ้าสังหารคนครอบครองพลังผลปีศาจตรงนั้นก็จะสามารถนะครับเอาพลังผลปีศาจตรงนั้นมาใช้ได้เลยนะครับคือมันจะเกิดอยู่ตรงนั้นแหละไม่ได้ใกล้ๆที่ไหนมันก็เลยสามารถสืบทอดต่อกันได้นะครับสู่รุ่นต่อรุ่นนะครับและด้วยความที่ว่าเผ่าพันธุ์คนยักษ์นั้นเนี่ยมีชีวิตอยู่ได้หลายร้อยปีนะครับจึงทำให้มันก็อาจจะไม่ได้มีการสืบทอดนะครับผ่านกันมาหลายรุ่นเทียบเท่านะครับกับมนุษย์ปกติที่อยู่ได้สูงสุดอาจจะ 70-80 ปีหรือ100 ปีเท่านั้น ซึ่งจุดที่น่าสนใจเลยก็คือนะครับเจ้าชายโลกินะเนี่ยถูกขนานนามไว้ตั้งแต่เกิดตั้งแต่เด็กๆเลยนะว่าเป็นเจ้าชายต้องสาปซึ่งประเด็นที่น่าสนใจของเจ้าชายโลกิเลยเนี่ยก็คือเจ้าชายโลกินะเนี่ยออกแนวเป็นผู้ชั่วร้ายเนาะเพราะว่านะครับสร้างคดีต่างๆ มากมายนะครับจนในท้ายที่สุดแล้วก็ถูกจับกุมไป แต่เมื่อไม่กี่ปีก่อนนะครับก็หลุดออกมานะครับจนขนาดที่ทำให้นะครับนักรบเอลบาฟเนี่ยแทบทั้งหมดเลยก็คือคนยักษ์ทั้งหมดนั้นต้องรุมในการจัดการเจ้าชายโลกินะครับจึงจะสามารถจัดการได้ ซึ่งว่ากันว่าหากเจ้าชายโลกินั้นหลุดพ้นนะครับก็คือถูกปลดปล่อยออกมาปั๊บเนี่ยโลกนี้ถึงการอวสานในทันที ก็คือโลกพินาศในทันทีนะครับจึงทำให้เจ้าชายโลกินั้นถูกขนานนามว่าเป็นความอับอายนะครับของอาณาจักรเอลบาฟนะครับซึ่งผมมองว่าโอ้โหเป็นการปูตัวละครมานะครับได้ค่อนข้างโคตรเทพเลย ซึ่งจริงแล้วนะครับการปูบทบาทของเจ้าชายโลกิในตอนนี้เนี่ยสเกลพลังนั้นเนี่ยผมกลับมองว่านะครับคืออย่างแบบต่ำๆแบบต่ำสุดๆเลยเนี่ยมันต้องระดับพลเรือเอกนะอันนี้คือต่ำสุดๆเลยนะ เพราะว่ามันมีการปูมาว่าเจ้าชายโลกินั้นเนี่ยก็คือถูกคนเนี่ยรุมนะครับก็คือเหล่านักรบคนยักษ์นั้นรุมทั้งเอลบาฟเลยถึงจะเอาเจ้าชายโลกิลงแต่นะครับหลายคนสงสัยว่าเฮ้ยแล้วทำไมแบบว่าเอาเจ้าชายโลกิลงขนาดนี้แล้วไม่สังหารไปเลยล่ะ ซึ่งจริงแล้วคำตอบมันก็อยู่ตรงนั้นแหละว่าเจ้าชายโลกิแกร่งเกินนะครับเกินกว่าที่นะครับเหล่าคนยักษ์นั้นจะสามารถสังหารได้เลยต้องทำการจับกุมไว้แบบนั้นนะครับณสถานที่ตรงนั้น ซึ่งความสามารถของเจ้าชายโลกินั้นเนี่ยนอกจากความเป็นคนยักษ์แหละที่มันแกร่งมากกว่าปกติแล้ว เราเทียบชัดเจนเลยว่านะครับคนยักษ์ปกติอย่างดอลลี่โบกี้นั้นก็แกร่งนะครับขนาดค่าหัวนั้นพุ่งมานะครับ1,800 ล้านคิดดูแล้วกันว่าเจ้าชายโลกินะจะแกร่งขนาดไหน แล้วก็ล่าสุดนะครับยังครอบครองพลังผลปีศาจในตำนานด้วยนะครับอันนี้น่าสนใจเลยว่าพลังผลปีศาจนี้มันจะตำนานและแกร่งขนาดไหนกันนะครับขณะที่เจ้าชายโลกินั้นถึงกับยอมสังหารพ่อของตนเองนะครับแล้วก็ถูกจับกุมขนาดเนี้ยแปลว่าพลังผลปีศาจนี้มันก็คงต้องคุ้มค่าพอควรเลยล่ะกับการที่เขานั้นต้องแย่งชิงและครอบครองไว้เอง ซึ่งอย่างที่ผมเกริ่นไปต้นคลิปว่านะครับถ้าเรามองจากแง่ตรงๆตอนนี้อาจจะชายโลกินั้นก็ดูอาจจะเป็นคนไม่ดีคนเลวแต่ผมก็มองอีกมุมหนึ่งว่านะครับบางทีแล้วบางสิ่งที่เราเห็นเนี่ยเบื้องหน้านั้นอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นก็เป็นไปได้ เพราะว่ามันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ค่อนข้างเอ๊ะพอสมควรเลยนะครับอย่างเช่น เจ้าชายโลกิที่เป็นบุตรนะครับของราชาอย่างเป็นทางการเท่ากับว่าเป็นลูกของมเหสีนะครับก็คือถ้าทำนองคองธรรมแล้วเนี่ยควรจะเป็นเจ้าชายที่ต้องสืบทอดต่อจากพ่อของตนเองนะครับก็เป็นลูกมเหสี feel แบบนั้น แต่ทำไมการเกิดมานะครับถึงถูกขนานนามว่าเป็นเจ้าชายต้องสาปหรือว่าการเกิดขึ้นของเจ้าชายโลกินั้นทำให้สูญเสียมเหสีไปหรือเปล่าเป็นที่เกลียดชังของพ่อของตนเอง แล้วก็เลยนะครับถูกเกลียดชังถูกกดดัน ถูกใส่ร้าย หรือ feel แบบว่าพ่อไม่รักอะทำอะไรก็ผิดไปหมดทุกอย่างเลย จนเกิดเป็นการก่อคดีนั้นเกิดขึ้นนะครับก็คือสังหารพ่อตนเองนะครับแล้วก็ครอบครองพลังผลปีศาจแต่อย่าลืมว่าบางทีแล้วอาจจะเป็นการใส่ความหรือเปล่าตามสไตล์วันพีซเนี่ยอย่างที่เราได้เห็นเลยอาราบัสตาเดดโรซาหรือก็แล้วแต่มันจะมี feeling แบบเนี้ยบางทีไอคนที่เรามองว่าเลวว่าชั่วนั้นน่ะมันไม่ได้เป็นคนทำนะ แต่ถูกใส่ร้ายนะครับซึ่งเจ้าชายโลกิก็อาจจะเป็นในแง่มุมนั้นก็ได้นะครับผมเลยบอกเลยว่าผมไม่อยากจะตัดสินตอนนี้ว่าเจ้าชายโลกินั้นดีหรือไม่ดีนะครับและอย่างที่ทุกคนเนี่ยเก็งไว้ว่าเดี๋ยวลูฟี่เนี่ยต้องปล่อยเจ้าชายโลกิออกมาแน่นอน ซึ่งผมก็มองว่าเดี๋ยวไอ้ฟี่มันก็ต้องปล่อยนั่นแหละแต่ประเด็นเลยก็คือ หากเราลองย้อนกลับไปนะลูฟี่เนี่ยเคยปล่อยคนมาแล้วนักต่อนักนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วที่ปล่อยออกมาเนี่ยมองดูว่าจะเป็นคนเลวคนชั่วแต่ก็เป็นคนดีอย่างเช่นอ่ะปล่อยโซโลตอนแรกแล้วก็ปล่อยมาเพื่อเป็นลูกเรือของตนเองทั้งที่คนอื่นมองว่าเฮ้ยมันเป็นแบบนักล่าโจรสลัดนะต้องเป็นคนไม่ดีแน่นอนเลยนะครับหรือนะครับลูฟี่บางทีเนี่ยปล่อยบางคนไปโอ้ยมันดูแบบเลวจังเลยแต่สุดท้ายแล้วก็กลายเป็นคนดีนะครับเท่ากับว่าจริงๆแล้วลูฟี่เนี่ยมันมี sense ที่ดีนะเว้ยในการแบบว่าจะปล่อยคนมานะครับว่าคนนั้นเนี่ยต้องเป็นคนประมาณนึงอ่ะหมายว่าไม่ได้เลวขนาดนั้นหรืออะไรก็แล้วแต่ ซึ่งผมมองว่าจุดนี้น่าสนใจเลยนะครับว่าประเด็นของเจ้าชายโลกินั้นจะเป็นในแง่มุมไหน เป็นแง่มุมตรงๆ ก็คือเป็นคนเลวนะครับต้องการทำลายล้างโลกนี้ หรือนะครับเป็นคนดีนะครับที่แบบว่าทุกคนมองว่าไอเด็กคนนี้เนี่ยเป็นคนเลวซึ่งก็มองได้หลายมุม ซึ่งจริงแล้วอายุของเจ้าชายโลกินั้นเนี่ยไม่ได้เยอะแยะมากมายอะไรนะครับอายุอยู่เพียงแค่ 63 ปีเท่านั้น ซึ่งถ้าเทียบแล้วเนี่ยก็เป็นอายุนะครับเด็กมากๆเลยล่ะนะครับสำหรับเผ่าพันธุ์คนยักษ์จึงเป็นจุดที่น่าสนใจมากๆเลยสำหรับตัวละครตัวนี้กับการเปิดตัวมานะครับผมมองว่าได้หลายแง่มุมเลย ความแข็งแกร่งความสามารถนั้นผมเนี่ยไม่อยากประเมินว่ามันสูงเกินไปนะแต่ผมก็อยากนะครับให้มันอยู่ระดับจักรพรรดิเพราะว่ามันจะได้พอฟัดพอเหวี่ยงในการต่อสู้กับลูฟี่ส่วนใครที่มองว่าเจ้าชายโลกิจะเป็นลูกเรือคนใหม่ของลูฟี่หรือเปล่านะครับผมมองว่าโอกาสแม่งโคตรน้อยเลยถามว่าทำไม เป็นเพราะเจ้าชายโลกิเนี่ยตัวใหญ่ขนาดนั้นมันขึ้นเรือซันนี่ไม่ได้อยู่แล้ว หรือจะไปมองว่าเดี๋ยวจะเป็นการอัปเกรดเรือให้เป็นแบบว่าเรือใหญ่ขนาดเข้าคนยักษ์ผมว่ามันก็ไม่ใช่อยู่ดี ไม่มีทางนะครับที่กลุ่มหมวกฟางนั้นจะขยายเรือไปขนาดนั้น มองในแง่มุมไหนเจ้าชายโลกิผมบอกเลยว่าตัดไปได้เลยนะครับที่เป็นลูกเรือกลุ่มหมวกฟางนะครับเพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว ในแง่มุมหรือทิศทางไหนนะครับที่เราได้เห็น แต่ทุกคนนั้นก็ลองคอมเมนต์มาได้เลยนะครับเขียนกันบ้างการเปิดตัวเจ้าชายโลกิและเดี๋ยวผมจะทำเกี่ยวกับประเด็นนะครับการแย่งชิงบัลลังก์ด้วย เพราะว่ามันมีประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับฮัสรูดินนะครับกับทางด้านเจ้าชายโลกิเดี๋ยวทำให้ทุกคนรับชมแน่นอนเกี่ยวกับประเด็นนี้เฝ้ารอในการรับชมได้เลย และเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ